ถ้าให้กลุ่มผมคิดถึงพะเยานั่นเหรอ สิ่งที่คิดเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือกว๊านพะเยานั่นเอง ซึ่งเราอาจจะเห็นเป็นเพียงจุดๆเดียว แต่ที่ลึกๆแล้วสิ่งสำคัญของกว๊านพะเยาเลยก็คือ ผักตบชวา มันอาจจะเป็นเพียงผักชนิดหนึ่ง ที่ทุกคนไม่เห็นคุณค่าของมันเลย แต่ท่านรู้หรือไม่ว่า ผักตบชวาก็มีดี จะเป็นดีอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่หมู่บ้านสันป่าม่วงนะคะอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาดูสินค้าโอท็อปของเมืองพะเยากันนะคะ
เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ คือว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่สุพรรณกาตาสายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะ ที่พะเยานี่มีสินค้าโอท็อปอะไรบ้างอะคะ
สินค้าโอท็อปก็มีพวกจักสานจากผักตบชวา <laughs>
ค่ะ
อ่าอย่างนี้ก็มีอย่างเงี้ย
ว้าว หนูขอฟรีสักอันได้ไหม <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะ
กว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ต้องไปตัดตัดเอาต้นผักตบชวาที่กวานแล้วก็เอามาตาก
อ๋อครับ
ตากอีกสามสี่วัน แล้วก็มาอบ อบกำมะถัน
ครับอบแล้วก็
เอามาตาก
มาตากอีกทีหนึ่งครับ
มาตากอีกแล้วก็มาตัด ถ้าเป็นเส้นอย่างนี้ก็ตัดได้
อ๋อตัดแล้วครับ ตัดแล้วก็นำมาสานเป็นแบบนี้เลยครับ
สานเป็นตะกร้ามีแปดที
อ๋อครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนในการเก็บผักตบชวาและขั้นตอนอื่นๆในการสาน ตะกร้าแบบนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่กวานพะเยาแล้วนะคะ เราจะมาดูการเก็บผักตบชวากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เก็บผักตบชวากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่กองคำการเร็วค่ะ
ค่ะ ซึ่งบ้าน ของคุณแม่กองคำนะคะ จะนำเส้นผักตบชวามาสานแล้วก็ สานเป็นสินค้าโอท็อปต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการสานกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่กอง
ครับ
ค่ะ
คำการเร็วนะคะ วันนี้เราจะมาสอบถามเรื่องการทำกระเป๋าค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ครับวิธีการทำนี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
เราต้องเอาซื้อซื้อต้นกกนี่มาผักตบชวานี่มานะ
ครับ
แล้วก็เอามาอบ
ครับ
เอามาอบแล้วมันแห้งแล้ว เราก็ต้องได้เอามาเก็บมาสานสานแล้วกับเดี๋ยวนี้เราก็เอาเอาดินเนี่ยแปลงรูปแบบมัน
ครับ อ๋อ
เราก็มาก่อก้นมันเป็นลายดอกหมาก
อ๋อดอกไม้
อันนี้เพิ่นเรียกว่าลายดอกหมาก
ครับ
แล้ว
ดอกไม้
ได้สามนิ้วครบสามนิ้วปุ๊บ ได้ลายดอกหมากแล้วเราก็สานธรรมชาติลง
อ๋อ
จนว่าได้รูปได้เสร็จเรียบร้อยมันก็มาออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ
ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นแกนเป็นลูกละเป็นแบบนี้ละ
ครับ
แล้วเขาก็เอาไปขาย คนที่ว่าปอกล้าที่แบบเปิ่นรับซื้อของเขา
อ๋อครับ
แกนเจ็ดสิบบาทแล้วเปิ่นจะเอาไปบุพา
ครับ
ไปบุพาเอาใส่ สายนี่มันต้องเป็นสายหนัง
ไปไหน
สายหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิ่นก็เอา เป็นเป็นแบบว่าจะได้ สเก็ตเป็นเป็นลายแบบ
เป็นเออเป็นแบบ
เนี่ยเป็นแบบเป็นลายจะเอาสีจะเอาดอกหยังใส่
แต่ง
จะเอาตกแต่ง
อ๋อตกแต่งให้สวยงามนะครับ
จะ
แล้วก็ ลองทำ
อ่าหนูหนูหนูลองทำอ่ะ ลองทำ
แล้วสมมติว่าถ้าสานเสร็จใบหนึ่งเนี่ยครับต้องส่งไปขั้นตอนไหนต่อหรือเปล่าครับ
ก็เอาไปส่งให้แม่กำนัน
อ๋อครับ
เพราะว่าแม่กำนันจะเอาไปบุผ้า
ไปตกแต่งลงทำสีอย่างประมาณนี้ครับ
ไปตกแต่งทำสีอีกตอกสายอีก
ไปที่บ้านกำนันพองศรีต่อเลยก็ค่ะ
จะไปไปแม่กำนันของสีต่อ
เจ้าอันเดียวน้องก็จะไป ติดตามต่อตีบ้านกำนันพองศรีนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่กองคำนะเจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ที่ทำการของกำนันตำบลสันป่าม่วงค่ะ หรือว่าบ้านของแม่ผ่องศรีนะคะ
ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายของกระบวนการจัดสานผักตบชวาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ผ่องศรีค่ะ
ครับ แม่ครับที่นี่เป็นที่สุดท้ายจากการทำสาร ผักตบชวา ครับมันมีอะไรบ้างครับ ในการ
อ่า พอดีอ่ะกลุ่มแม่บ้านก็นำมาส่งนำมาส่งกับตั้งนี้ก็มาอ่าเคลือบเคลือบเงา
กับเงาครับ
อ่าเคลือบเงาแล้วก็มาตอกสายตอกสายก็มาบุผ้า อ่าบุผ้าก็มาแพ็คส่ง อ่าส่งตามที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อถ้าบางคนจะมาสั่งที่นี่ก็ได้นะครับ
ได้ก็คือขั้นขั้นตอนสุดท้ายก็คือทีเนี้ยคือ
ครับ
อ่าหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยเขาก็ขายได้เลยค่ะ ทีนี้เป็นที่ศูนย์รวมของอ่าจำหน่ายสินค้า
งั้นเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนของการทำสินค้าให้ออกมาเป็นรูปแบบเป็นยังไงครับ
เจ้าเชิญเลยเจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่สายกระเป๋านะครับ ตอนนี้ลุงจะมาสาธิตการใส่สายกระเป๋าให้เราดูนะครับ
ค่ะนี่เราก็ตอกสายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปบุผ้ากันนะคะ
นี่นะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเย็บผ้าค่ะ เพื่อจะเอาผ้าที่เย็บนะคะ มาใส่ไว้ในกระเป๋าแบบนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือผ้าที่เย็บเสร็จแล้วค่ะแล้วเราขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาผ้าที่เย็บนี้บุใส่ในกระเป๋านี้ค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างว่าผ้าซับในค่ะ
หลังจากที่เราเย็บผ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการบุผ้าซึ่ง ขั้นตอนนี้เรา เอาผ้าที่เย็บมาแล้วนะครับมาใส่ในกระเป๋านะครับ ที่ทำจากผักตบชวานะครับ ซึ่งเครื่องจักรไม่สามารถทำได้นะครับเพราะ กับกระเป๋าหนามากนะครับเพราะต้องต้องทำแฮนด์เมดแทนนะครับ เชิญชมขั้นตอนในการทำเลยนะครับ
ครับนี่ก็คือสุดท้ายของสินค้าที่ได้มาจาก อะไรผักตบชวานะครับซึ่งเราก็จะได้ไปดูขั้นตอนของการทำจากกระเป๋า
ผักตบชวาค่ะ
ที่ทำมาจากมือทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บกกเออเก็บผักตบชวานะครับแล้วก็
ว่าไปแล้วการเย็บค่ะการผูกหรือว่าการนั่นนู่นนี่คืออาก็ทำมา
เย็บเย็บการสาน
handmade ทั้งนั้นเลยค่ะ
ทำทำทำจากมือทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่าเครื่องจักรไม่สามารถทำได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็ได้มาตามที่หวังนี่ สินค้าจากผักตบชวานะครับ ซึ่งใครๆที่มาเที่ยวของบ้านนี้หมู่บ้านนี้หรืออำเภอนี้หรือว่าในจังหวัดพะเยานะครับ ก็จะหลงรัก ผักตบชวานะครับ ซึ่งเป็นผักที่ขึ้นตามท้องถิ่นนะครับ แล้วก็สามารถทำ ประดิษฐ์มาจาก อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็สวยงามนะครับ สามารถทำไปใช้ได้จริงนะครับ แล้วพวกเรานะครับ กลุ่มในรายวิชาพะเยาศึกษานะครับ ก็ขอจบการนำเสนอ รักพะเยา ตอนผักตบชวาสินค้าโอท็อปของเมืองพะเยาครับ ขอบคุณครับ
เกือบหล่น
<laughs>